นี่นะครับ จุดให้อาหารนะครับ ปลานะครับ จุดปล่อยปลา ดูนะครับ มันรู้ว่ามีคนมา เห็นไหม มันรู้ว่ามีคนมาให้อาหาร มันก็ นะครับ มาดูใกล้ๆ เลย เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะมาก เยอะมากครับ เยอะมากเลย เหมือนปลาขาวนะครับ เหมือนปลาขาวนะ เหมือนปลาเกล็ดขาวนะครับ แต่เขาเรียกปลาจาดนะแถวนี้ เป็นแม่น้ำ เป็นลำคลองธรรมชาตินะครับ เขาจะกั้นไว้ตรงนู้นนะครับ กั้นไว้ตรงนู้น ให้น้ำค่อยไหลตกไป ก็พวกปลาพวกนี้ก็จะมาอาศัยที่นี่ เราก็มาให้อาหารมันนะครับ